สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dragonball Saga นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกในรอบปีหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะปีหนึ่งได้แล้วแหละที่ผมไม่ได้อัปโหลดคลิปเลยไม่ได้ทำคลิปเลย แต่ว่าไม่ได้เลิกเล่นเกมนี้นะครับก็ยังเล่นอยู่นั่นแหละเล่นมาจนถึงทุกวันเนี้ย เพียงแต่ว่าเวลาในการทำคลิปมันไม่ค่อยมี ก็ด้วยเรื่องของ งานประจำด้วยแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยทำให้เวลาน้อยนะครับในการทำคลิปนะผมก็เลยเว้นสักพักหนึ่งจนเลยมาปีหนึ่งแล้วนะสักพักยังไงก็ไม่รู้ เลยมาเป็นปีแล้ว ก็ ช่วงนี้มันก็มีอัปเดตมาสักพักแล้วนะก็จะเป็นกิจกรรมที่ผ่านก่อนหน้านั้นจะเป็น5 ปีใช่ไหมล่ะเฉลิมฉลอง5 ปี แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจะเป็น Worldwide Celebration Campaign อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วก็เปิดกระชากันไปหมดแล้วมั้งผมก็เปิดแล้วด้วยแหละ แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือเป็นการมาทักทายกันแล้วกันเนาะ ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมสำหรับที่ใครที่ยังติดตามแล้วก็รอติดตามผมอยู่นะครับ โอเคเรามาดูแคมเปญกันก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างก็นี่นะครับ เข้าไปดู Worldwide อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เล่นพร้อมกันทั้ง Global แล้วก็ Japan นะครับผม เนี่ยเล่นทั้ง Global แล้วก็ Japan เลย กิจกรรมมากมายเลยเนี่ยมีทั้งอะไรเนี่ย Co-op Mission นะจะเป็น Mission ที่ทำร่วมกัน ของ Global แล้วก็ Japan ครับแล้วก็มีกาชาใหม่จะเป็น LR ใหม่ LR Goku แล้วก็ Angel Vegeta นะครับแล้วก็ LR Buu ที่มันดูดร่างของ Goten Cruz อะ Goten Cruz Super Saiyan 3 เข้าไปอะ สองตัวนี้แหละซึ่งสองกาชานี้ผมก็เปิดไปแล้วนะ จะถามว่าเกลือไหมก็ไม่นะผมได้ LR ตัวหนึ่งเอ้ยสองตัว รู้สึกจะได้ LR Cell กับ LR เบจิโต้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ กับตัวอื่นๆด้วยแหละมันก็ถือว่าเป็นกระชาที่ดีนะเพราะว่า แต่ละกระชาเนี่ยมันเปิด3ครั้งฟรีครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะผม ก็จัดทั้ง2ชุดแหละ ชุดละครั้ง แล้วก็ได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่ถึงจะได้ตัวซ้ำบางตัวก็มันไปเปิดเส้นทางได้ไง ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีด่านอันนี้ใหม่เอาไว้เก็บเหรียญสำหรับ LR ใหม่เนาะทั้ง2ด่านนะครับ แล้วก็มีอันนี้จะเป็น Worldwide Campaign Celebration ตัวเนี้ยกาชาตัวนี้มันมีทั้งที่เป็นใช้ Dragon Stone เปิดแล้วก็ ใช้ Memorial Stone มั้งใช่ไหมจำไม่ได้นะเดี๋ยว นี่ไง Memorial Dragon Stone นะครับในการเปิดซึ่ง Memorial Dragon Stone เนี่ยมันจะแจก ไม่เชิงแจกดิ มันจะแจกนั่นแหละผมพูดแล้วเนี่ย <laughs> มันจะแจก ทุกๆ50ก้อนของ Dragon Stone ที่เราใช้นะก็คือ50ก้อน50ก้อน Dragon Stone เท่ากับ1 Memorial Dragon Stone ครับ ซึ่งตอนนั้นผมได้มาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ140กว่าก้อนนี่แหละ ซึ่งผมเอาไปแลกเป็น ไอ้นี่หมดเลยนะเป็นตั๋ว เอาไว้เปิดกาชานี้แหละ หนึ่งก้อน Memorial Stone ก็คือได้ตั๋ว1ใบซึ่งกาชาเนี่ยมันใช้ ตั๋ว7ใบ ในการเปิด เดี๋ยวไปดูแล้วกัน ไปดูว่าผมได้ตัวไหนบ้างนะครับ อยู่ไหนเนาะ อันนี้ใช่ไหม เนี่ย คือมันจะมีทั้งที่ใช้ Dragon Stone 50 เปิดแล้วก็ ใช้ตั๋วในการเปิดซึ่งใช้ถ้าเปิดแบบ multi คือ7ใบนะครับในการเปิด multi หรือแล้วก็มีทั้งแบบเปิดทีเดียว50ใบ ใช้50ใบอ่ะเปิด50ตัวอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ใช้แบบนี้นะผมว่า มันเสี่ยงที่จะไม่ได้ตัวดีเยอะผมก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบเนี้ยครั้งละ7ซึ่งผลออกมาก็ถือว่าโอเคนะได้ตัวดีๆเยอะอยู่ได้ LR ด้วยนะ ได้ไหม จำไม่ได้แล้วว่าได้ LR หรือเปล่าในตู้นี้นะแต่ว่าได้ตัวที่อยู่หน้าตู้เนี่ยหลายตัว ถึงจะซ้ำแต่ว่ามันเอาไปเปิดเส้นทางได้ไงเนี่ยอย่างไอ้พวกโปรลี่มูวี่เนี่ย เอาไปเปิดเส้นทางได้ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมได้ตัวดีๆเยอะอยู่ แต่แบบนี้ไม่ได้ใช้นะไม่ได้เปิดแต่พอแบบนี้นะ ตอนนี้มันเหลืออยู่4ใบเหรอ มันมีโอกาสมันยังแจกอยู่ไหมนี่ผมไม่ทราบนะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนถ้าไม่มีแจกผมก็จะเปิดไปเลย เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้หลายคนก็คงจะได้หลายตัวแล้วมั้งที่ว่าตู้นะไม่แน่ใจว่าบางคนอาจจะได้ เป็นพันหรือเปล่านะสำหรับคนที่เปย์เยอะหน่อยนะครับซื้อ Dragon Stone อะไรเงี้ยอาจจะได้หลายพันก้อนหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า มันมีตั๋วแจกอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วมั้ง ถ้าไม่มีผมก็จะใช้เปิดไปเลย มันเหลือเศษไง เก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมใช่ไหม เอาไว้รอรอบหน้าก็นานไปเปล่า เดี๋ยวนะ ไม่น่ามีแล้วแหละ ใช้เลยแล้วกัน ไหนๆก็เหลืออยู่แค่นี้ละ เดี๋ยวก่อนเปิด ไอ้กระชาเนี่ยผมได้ ตัว LR Cell ว่ะนี่ตัวนี้ จริงๆก่อนหน้านั้นผมได้จากตู้ไอ้ที่เป็นครบรอบ5ปีไปแล้วนะ ครบรอบ5ปีผมได้เบจิโต้ ไม่ใช่เบจิโต้หรือเบจิโต้สีเขียวไอ้โกจิต้าสีแดง LR โกจิต้านั่นนะ ซึ่งจริงๆผมอยากได้เบจิโต้มากกว่านะเพราะว่าเบจิโต้รู้สึกว่ามันจะใช้งานได้ดีกว่านะ แต่ก็ได้มาแล้วก็โอเคครับสามารถยืมเพื่อนมาใช้ได้แหละ เพราะยังไงลีดมันก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เนี่ยผมได้ตัวนี้แหละได้เซลล์มา 2-3 ตัวได้มั้ง มันแจกเยอะมากนะไอ้เซลล์เนี่ยผมเปิดมาได้เซลล์เบิ้ลกัน2ครั้งอ่ะ ในการเปิดกระชาครั้งเดียวได้ LR เซลล์เบิ้ล ได้2ตัว แต่ว่ากระชานี้ผมได้ LR เพิ่มมาอีกตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้มั้งตัวเนี้ยจำได้เลยนะ ตอนผมเปิดนะครับ กระจกแตก2รอบผมคิดว่าผมได้ LR แน่ๆแม่ง ได้ตัวนี้เฉยอ่ะเนี่ย แล้วได้ตัวสุดท้ายด้วยนะ SSR ตัวเดียวในกระชาในรอบนั้นนะ กระจกแตก2ครั้ง SSR ตัวเดียวก็คือตัวเนี้ย โอ้โหแบบตอนนั้นเซ็งเลยอะไรเนี่ย กะว่ามันต้องได้ LR สักตัวหนึ่งในนี้แหละเนี่ย คิดโอ้โหคิดว่าน่าจะได้ตัวนี้แต่ไม่ได้เสียดายมาก ก็นั่นแหละครับผมก็ได้มา แล้วก็เปิดเส้นทางไป แล้วก็อีกกระชาหนึ่งจะเป็นกระชานี้เนาะ ตัวที่ผมเล็งไว้ก็คือโกฮังนะผมอยากได้ตั้งแต่กระชาก่อนหน้านั้นละแต่ว่าไม่ได้ไป ไอ้บูเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มันเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยชอบไอ้บูเท่าไหร่เนี่ยอยากได้ตัวนี้ แต่ว่าที่ผมได้คือจะเป็น LR ตัวนี้นะครับ LR โกจิต้านะ เอ้ย LR โกคูแล้วก็เบจิต้าแองเจิลนะครับ ตัวนี้ก็อยากได้แต่ว่าไม่ได้ แล้วก็ไอ้บูแดงเอานี้ได้มา2เส้นทางแล้วมั้งเปิดเส้นทางไป ก็มีประมาณนั้นนะ แล้วก็สำหรับ ตู้นี้นะผม มีประมาณ140กว่าผมก็เปิดไป กี่รอบอ่ะ20รอบอ่ะ ได้ตัวพวกนี้เยอะนะถือว่าไม่เกลือนะสำหรับผมนะสำหรับบางคนไม่รู้นะลองคอมเมนต์บอกด้วยกัน บอกด้วยแล้วกันนะว่าได้เกลือหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันได้ตัวที่อยู่หน้าตู้เนี่ยหลายตัวอย่างโบลี่อย่างเงี้ยไปเปิดเส้นทางได้เนี่ยพวก อะไรอะเบจิต้าพวกเนี้ยเนี่ย ที่อยู่ในนี้แหละถือว่าได้ตัวดีแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสได้ LR ด้วยเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะว่าผมได้ LR ด้วยนะมันเปิดไปสักพักแล้วตอนนี้มันเหลืออยู่4ใบ เปิดเลยแล้วกัน ไหนๆก็เหลืออยู่แล้วไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมเนาะมันคงไม่มีให้แล้วแหละ มันได้ใบเดียวใช่ไหม เฮ้ย ถ้ามาถึงนี่รวมร่างนี่ฮาเลยนะ ไม่ได้ <laughs> โอเค เปิดให้มันหมดไปนะครับ ไม่อยากจะเหลือไว้ อีก3แล้วก็มันมีอีเวนต์ใหม่ใช่ไหม เป็นอีเวนต์ใน Explosive Chain Battle อ่ะ อันนั้นผมก็ลองเล่นไปนะ ตอนที่มันเปิดเข้ามาแรกๆนะครับ เล่นไปก็งงไปนะ แต่ว่าก็ พอที่จะจับเทคนิคจับทางได้แล้วแหละ แต่ตอนนี้มันปิดไปแล้วนะ มันน่าจะอัปเดตอีกทีนึง วีคหน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะให้เล่นทุก มันให้เล่นเดือนละครั้งหรือยังไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สำหรับใครที่ยังงงอยู่นะก็คือ เอาเป็นว่าเดี๋ยว แต่จริงๆใน YouTube แบบมีทำไว้เยอะนะ คนที่ทำพวก เมืองนอกทำไว้ มันก็เข้าใจไม่ยากนะ มันก็น่าจะเล่นง่ายอยู่แหละ แค่เราเลือก ให้มันถูก เฮ้ย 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 เดี๋ยว LR วะเนี่ย ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> หวังอะไร LR เนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ตัวเขียว ตัวนี้มัน ECA ได้ใช่ไหม เฮ้ย ผมยังไม่เคยได้นี่หว่า ได้ตัวเหลือง ผมเคยได้ตัวเหลืองเว้ย ตัวที่ผมมีอยู่มันสีเหลือง เอ้ย ตัวนี้ ECA ได้เนี่ย โอ้โห โอเค ก็ถือว่าเนี่ยมีดวงอยู่นะเนี่ย ขนาดเปิดใบเดียวนะ โอเคครับ ไม่เสียเที่ยวนะที่ยังเปิด ยังเหลือให้เปิด เดี๋ยว มันเช็คได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูแล้วกัน มันก็ไม่มีกระชาอื่นแล้ว กระชามันก็มีแค่นี้เนาะ หมดแล้วแหละ ก็คลิปนี้มันก็คงจะไม่มีอะไรอะครับ เพราะว่ามันก็ อัปเดตมาสักพักแล้วเนาะ ตอนนี้ผมมี Dragon Stone อยู่เหลืออยู่112ก้อน มันก็ได้จากการแจกนะเนี่ย จริงๆมันหมดไปแล้วนะ แต่รู้สึกก่อน หลังจากที่เปิดกระชาไปปุ๊บมันจะมีแจก มาให้อีกรอบนึงอะแต่ผมก็ยังไม่ได้เปิดเพิ่มนะ ก็กะว่าจะเก็บไว้กะว่าจะไม่เปิดแล้วแหละ เอาไว้เปิดในกิจกรรมหน้าแล้วกัน เพราะว่า LR ตัวนี้ก็ผมก็ไม่ได้ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ <laughs> มันก็มีหลายตัวละ เอาไว้รอดูกิจกรรมหน้าแล้วก็สะสมไว้ แล้วค่อยเปิดตอนนั้นแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เป็นการทักทายกันเนาะ ไม่ได้ ทำคลิปมาก็เป็นปีละ อันนี้ก็จะพยายามนะครับ พยายามจะกลับมาทำแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะ ทั้ง2เวอร์ชันก็จะเป็น global แล้วก็ของฝั่ง Japan นะ ซึ่งรู้ๆกันอยู่ว่า Japan เนี่ยมันอัปเดตกว่านะครับ ก็จะอัปเดตไปก่อนแล้วก็ global ก็จะอัปเดตตาม แต่พอดีกิจกรรมนี้นะ Worldwide Campaign เนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ ร่วมมือกันนะระหว่าง global แล้วก็ Japan มันจะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นการ คือพยายามเล่นให้ได้เยอะที่สุด คือมันเอาค่า stamina มาคิดไง เนี่ย เห็นไหมมันจะแบ่ง international แล้วก็ฝั่ง Japan เนี่ย มันจะมี target อยู่ก็คือ 2 ล้านใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ 2 ล้านดิ 2,200 ล้านเหรอ 2,200 ล้าน stamina เหรอครับ ดูรางวัลนะ อ๋อ คือถ้าถึง 1.2 ถ้าถึง 1,200 ล้าน จะได้ Dragon Stone หนอได้นี้ 1,700 ล้าน แต่ถ้า rank 5ก็คือ 2,200 ล้านตามเป้า เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ wallpaper ป่ะปะโถผมนึกว่ามันแจก LR อ๋อ wallpaper ไง ถ้าดูดีๆ เห็นไหม wallpaper ที่อยู่หน้า login อ่ะ ก่อนเข้าเกมอ่ะ เออ นั่นแหละ น่าจะใช่นะ <laughs> แล้วก็ การ์ดแกนใครนะครับ อันนี้ได้อันเดียวเองเหรอ อ๋อ ออไทก็คือได้ทุกสี สีละใบ แล้วก็กุญแจในการลงดัน แล้วก็ Dragon Stone 3 เม็ด อ๋อ ก็เล่นเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันก็คงจะได้เองหรอมั้ง พยายามเล่นกันทุกคนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเป้าหมายนี่น่าจะเยอะอยู่เนี่ย 2,200 ล้านเลยนะ โอ้โห โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวดูแป๊บนี้แป๊บหนึ่งนะ Chain Battle มันเล่นได้ ไม่ได้นะ เนี่ยตอนที่เข้ามาแรกๆผมก็เล่นมั่วๆนะ 51 ล้าน แต่จริงๆมัน high score สูงสุดคือ 1% เนี่ย top 10 top 1 น่ะ คือตอนนี้ผมพอจะจับเทคนิคในการเล่นได้แล้วแหละ คือเลือกทีม support เพื่อน คือทีมที่จะให้เพื่อนยืมเป็นแบบไหน แล้วก็ ทีมที่เราจะมาใช้ในการเป็น attacker เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย อันนั้นเอาไว้ค่อยคุยในทีแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันไม่เห็นภาพไง มันเล่นไม่ได้ มันเล่นไม่ได้ตอนนี้ เอาไว้ถ้าเล่นได้ก็ค่อยมาคุยกันอีกทีแล้วกัน หรือไม่ก็ แต่จริงๆผมดูใน YouTube แบบมันมีคนที่ทำไว้เยอะนะ อธิบายไว้ก็เข้าใจง่ายอยู่ว่าวิธีการเล่นยังไง ทำยังไงถึงจะได้ rank 1% อะไรเงี้ย ซึ่งขนาดผมเล่นมั่วๆเนี่ยดูดิ 51 ล้านแล้ว <laughs> ถ้า rank 1ไม่แน่ใจว่า damage มันจะเท่าไหร่นะ 100 ล้านหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีรางวัล ก็ถือว่ารางวัลก็ ไม่มีอะไรมากมายเท่ากับ อ๋อ แต่มันได้ Elder Kai นะ การ์ดปู่ 10 ใบเลยนะ ถ้าได้ rank 1 แล้วก็ สติกเกอร์ แล้วก็ emblem เอาไว้แลก เอาไว้แลก skill orb ใช่ไหม โอ้ก็ถือว่าดีนะ skill orb เอาไว้ใส่ให้พวกการ์ดที่เทพๆให้แรงยิ่งขึ้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้คลิปแรกในรอบปีนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม